ข้อที่ 6 นะคะ จงหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน PORS เมื่อเวกเตอร์ PO เท่ากับ 3i ลบ 2j เวกเตอร์ PS เท่ากับ 3j บวก 4k ก็จากข้อนี้นะคะ เขาให้หาพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน ซึ่งกำหนดเวกเตอร์มา 2 ตัว ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรทราบในข้อนี้นะคะ คือ ต้องทราบว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยม ด้านขนานนะคะในข้อนี้เนี่ยจะเท่ากับด้านขนาน PORS นะคะจะเท่ากับขนาดของเวกเตอร์ PO cross กับเวกเตอร์ PS นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นสมบัติหนึ่งนะคะของผลคูณเชิงเวกเตอร์หรือว่าของ cross product หรือว่าของ vector product อันนี้นั่นเองนะคะ ก็คือพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนาน จะเท่ากับ PO cross PS นะคะ คือถ้าเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมคะ PORS เนี่ย PO ก็คือความคือด้านนี้นะคะ คูณกับ PS ก็คือความกว้างความยาวคูณกันนะคะ ก็เหมือนกับความกว้างคูณความยาวนั่นเองนะคะ แต่เราจะใช้หลักการ cross vector มาแทนนะคะ คือสูตรนี้เป็นสมบัติของเวกเตอร์ของ vector product หรือว่าของ cross product ต้องทราบเนี่ยอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นถ้ายังไม่ทราบก็ต้องก็จำไว้เลยนะคะ ก็ข้อสอบก็ออกบ่อยนะคะ ก็ข้อนี้ PO cross PS เราก็ใช้หลักการ cross นะคะ ที่ใช้เป็น det นะคะ เขียนเป็น ijk เอาไว้ แล้วก็ i คือ 3i ลบ 2j ก็ดึงสัมประสิทธิ์หน้า i มาใส่ในช่อง i สัมประสิทธิ์หน้า j มาใส่ในช่อง j นะคะ เป็นลบ2และ k ก็เป็น 0 ส่วน ps ก็คือ 3j บวก 4k ก็เป็นหน้า i ก็เป็น 0 หน้า j ก็เป็น 3 k ก็เป็น 4 นะคะ แล้วก็เป็น ij 3 0 ลบ2 3 แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำการคูณนะคะ โดยถ้าคูณลงมา ถ้าคูณลงเป็นบวกนะคะ ถ้าคูณขึ้นเป็นลบ อย่างนี้นะคะ คูณลงนะคะ3แถวก็จะได้เป็นลบ2คูณ 4i บวกกับ0คูณ 0j บวกกับ3คูณ 3k แล้วก็คูณขึ้นนะคะ เป็นลบ0คูณลบ 2k ลบ3คูณ 0i แล้วก็ลบกับ4คูณ 3j นะคะ จะได้เป็นลบ 8i 0 ตัดไปนะคะ บวก 3k ลบ 12j นะคะ ได้เป็นลบ 8i บวก 3k ขอโทษค่ะ เป็น 9k นะคะ3คูณ3ได้ 9 บวก 9k ลบ 12j หรือเขียนเป็นลบ 8i ลบ 12j บวก 9k นะคะ เรียง ijk เสร็จแล้วเขาบอกว่าอันนี้คือ PO cross PS นะคะ แต่พื้นที่ของสี่เหลี่ยมจะเป็น ขนาดของ PO cross PS ก็คือ root ลบ8กำลัง2บวกลบ12กำลัง2บวก9กำลัง2นั่นเองนะคะ อันนี้คือขนาดก็ได้เป็น root 64บวก144บวก81ได้เป็น root บวกคิดเลขนะคะ ได้เป็น root 289ก็มีค่าเท่ากับ17นั่นเองนะคะ ดังนั้น เมื่อขนาดของ PO cross PS เท่ากับ 17 ดังนั้นเราก็สรุปได้แล้วว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานข้อนี้เนี่ยเท่ากับ 17 ตารางหน่วยนะคะ เขาถามเป็นพื้นที่นะคะ อย่าลืมใส่หน่วยเป็นตารางหน่วยด้วยนะคะ ข้อนี้ตอบว่า 17 ตารางหน่วยค่ะ โดยสรุปนะคะ ข้อนี้ก็คือจะต้องทราบสมบัติของ cross product นะคะ ที่บอกว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับขนาดของ PO cross PS นะคะ แล้วก็จะต้องทำการ cross vector เป็น เมื่อ cross vector เสร็จก็จะต้องทราบวิธีการหาขนาดของเวกเตอร์นะคะ ก็เป็นเบสิกอยู่แล้วนะคะ เมื่อหาขนาดได้แล้วขนาดนี้นะคะ ก็คือคำตอบนั่นเองนะคะ ก็คือพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานนี้นั่นเองนะคะ ข้อนี้ตอบ 17 ค่ะ